大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 对话 duìhuà อยู่ใน HSK สี่ เป็นคำนามแปลว่าบทสนทนา และสามารถเป็นคำกริยาแปลว่าสนทนาได้อีกด้วย เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 我听不懂他们的对话。我听不懂他们的对话。ฉันฟังไม่เข้าใจบทสนทนาของพวกเขา และตัวอย่างที่สอง 他不喜欢和陌生人对话。他不喜欢和陌生人对话。เขาไม่ชอบสนทนากับคนแปลกหน้า
แล้วกลับมาพบกับ HSK หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน